เอาละมาโผล่ที่ลังโจรกันเลยฮะงงละสิเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราต่อเจ้าแชงคูดไปนะโดยวันนี้เราจะมาต่อเจ้านี่กัน งงละสิอะไรเนี่ยนึกว่าที่ฉาบปูนหรือเปล่าไม่ใช่นะเดี๋ยวออกก่อนแป๊บหนึ่งมันเป็นส่วนประกอบอะเดี๋ยวจะเอาตัวหลักมาให้ดูอะแป๊บเดียว นี่ครับผมเป็นยังไง หนวดขาวร่างหนุ่มนั่นเองนะโอ้โหบอกเลยคำเดียวว่าสวยมากๆและก็เป็นงานที่โคตรจะแรเลยตอนนี้หาไม่ได้เลยเนี่ยหายากมากโดยไอเนี่ยที่เห็นยาวๆเนี่ยคือด้ามทวนนะยาวเท่าไม้บรรทัดเลยยาวมากดูดิ เนี่ย แค่ไอ้นี่นะแค่ด้ามนะเดี๋ยวดูอีกอันนึงใบมีดนี่ใบมีดโอ้โห ใหญ่เป็นโอ้โหใหญ่กว่ามือผมอีกใบมีดอ่ะเนี่ยด้ามก็ยาวใบมีดก็ใหญ่ไม่ต้องพูดถึงตัวฟิกเกอร์นะว่าจะอลังการขนาดไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อก่อนเดี๋ยวมาดูกันแบบเต็มๆอีกที นี่เป็นยังไง อลังการงานสร้างเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแบบใกล้ๆเลยเริ่มตั้งแต่ด้านบนลงด้านล่างเราจะสังเกตได้ว่าเส้นผมยันหนวดนี่คือละเอียดมากและในเรื่องของเสื้อนี่ก็ละเอียดไปทุกส่วนเลยไล่จากใบมีดจนไปถึงท้ายทวนนะจะสังเกตได้ว่าเขาลงรายละเอียดเห็นไหมมีลวดลายตรงด้ามทวนด้วย คือใส่ใจมากๆอะงานนี้แล้วดูดิโคตรยาวแล้วดูด้านหลังกันบ้างครับตรงผ้าคลุมมันก็จะมีตาสัญลักษณ์ของหนวดขาวอะโอ้โหทำมาสวยเลยทีเดียวนะแต่ส่วนที่ผมชอบจริงๆคือส่วนนี้ใต้ผ้าคลุมอะเห็นไหมฮะมีลายนะฮะน่ะเห็นไหมเป็นลายเหมือนลายดอกไม้อะไรเนี่ยเขาทำลายโอ้โหใส่ใจมากโคตรละเอียดตรงหลังทวนเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นผ้าคลุมมาอยู่อะแล้วก็ส่วนตรงหัวไหล่นะก็จะเป็นพู่เหมือนพู่ลูกเสือโหละเอียดมากงานนี้โดยผมจะมาเทียบกับแช้งให้ดูนะส่วนสูงเนี่ยคือหนวดขาวเนี่ยถ้าดูจากตัวเนี่ยส่วนหัวเขาเนี่ยก็จะไม่สูงเท่าแช้งนะแต่ว่าถ้าเอาแบบว่าวัดความสูงอ่ะมันจะอยู่ตรงปลายแขนเห็นไหมด้านขวาเนี่ยคือมันน่าจะสูงประมาณน่าจะเกือบ20เซนได้เพราะว่าอย่างแช้งเนี่ย18เซนปลายผ้าคลุมที่เป็นส่วนแขนเนี่ยมันสูงกว่าหัวแช้งอีกน่าจะอยู่ประมาณ 20 เซน แล้วผมก็ลืมบอกไปนะว่าชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานของงานอิชิบังคุจินะหรืองานจับฉลากเนี่ยหรือที่เขาเรียกกันว่างานจับรางวัลนั่นแหละก็คือเป็นงานรุ่นเดียวกับไคโดที่ผมเคยมีงานจับฉลากเหมือนกันเลยนะซึ่งงานรุ่นนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากแล้วฮะเพราะว่าไม่มีแล้วลองไป search ตามเน็ตได้เลยฮะอิชิบังหนวดขาวฮะหาไม่ได้แล้วฮะไอที่แบบมีกล่องด้วยหายากมากอะยากจริงอะเดี๋ยวผมเอาไคโดมาเทียบไปดูเห็นไหมนี่ไคโดกับหนวดขาวเป็นนะใหญ่ทั้งคู่เลยฮะแต่ส่วนมากงานอิชิบังเนี่ยเขาก็จะเน้นขนาดให้มันกว้างและใหญ่อะเขาไม่ค่อยเน้นสูงอะเขาจะทำเป็นแบบเน้นมีเอฟเฟกต์มากกว่าถ้าสังเกตเนี่ยงานยิ่งงานชิ้นใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยจะเป็นหนวดดำกับสโมเกอร์ลองไป search ดูได้ฮะพิมพ์คำว่าอิชิบังแล้วก็ตามด้วยสโมเกอร์หรือหนวดดำก็ได้คือเขาจะเน้นเป็นเอฟเฟกต์อลังการมากกว่าคือเป็นเน้นตัวกว้างๆใหญ่ๆเด่นๆนะงานจับฉลากหลังๆนี่ทำมีเอฟเฟกต์ด้วยก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็น่าสะสมเลยทีเดียวเอาละฮะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับท่านใดที่ผ่านทางมาฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมด้วยนะครับผมเอาว่าตัวหน้าจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมได้เลยแต่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม